ตัวแทนเครือข่ายพนักงานสอบสวนเพื่อประชาชนครับมีการยื่นหนังสือถึงสภาปฏิรูปแห่งชาติเพื่อขอแยกงานสอบสวนออกจากสังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วครับเพราะว่าเหตุผลเนี่ยถูกแทรกแซงจนไม่สามารถปฏิบัติงานได้อย่างอิสระโอ้โหเหตุผลเนี่ยนะครับเป็นความเคลื่อนไหวของตัวแทนเครือข่ายพนักงานสอบสวนเพื่อประชาชนครับใช้ชื่อมาในตัวแทนเครือข่ายแบบนี้ ไปยื่นหนังสือถึงคุณวีรยุทธ์เจริญกุลผู้อำนวยการสำนักประธานสภาผู้แทนราษฎรครับเรื่องก็คือการปฏิรูปตำรวจของสภาปฏิรูปแห่งชาติซึ่งทางเครือข่ายเนี่ยได้ติดตามดำเนินการปฏิรูปตำรวจมาโดยตลอดและหวังว่าระบบการทำงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะถูกปฏิรูปไปในทางที่ดีขึ้นและเป็นหน่วยงานที่มีมาตรฐานเป็นที่พึ่งของประชาชนโดยเฉพาะการแยกงานสอบสวนคดีอาญาให้เป็นอิสระและได้รับการเปลี่ยนแปลงอย่างมีประสิทธิภาพครับ เหตุผลเขาบอกว่าที่ผ่านมา งานสอบสวนเนี่ยนะครับที่ทางเครือข่ายดำเนินการอยู่ได้ถูกแทรกแซงจากระบบการบังคับบัญชาตามสายงานเช่นถูกสั่งไม่ให้รับคำร้องทุกข์จากประชาชนเพื่อลดสถิติคดีอย่างนี้ก็มี ก่อให้เกิดความไม่เป็นธรรมและก็เดือดร้อนต่อประชาชนเป็นอย่างมากรวมถึงยังกระทบต่อกระบวนการยุติธรรมทางอาญาของประเทศและสิทธิเสรีของภาคประชาชนตามรัฐธรรมนูญด้วยโดยสาเหตุของปัญหาก็มาจากงานสอบสวนนะครับที่อยู่ภายใต้การบังคับบัญชาการควบคุมของสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับซึ่งก็มีการจัดโครงสร้างองค์กรเช่นเดียวกันกับกองทัพเนี่ยมีระเบียบวินัยแบบทหารซึ่งไม่สอดคล้องกับลักษณะงานสอบสวนนะครับท่านว่าอย่างนี้ที่ต้องการความเป็นอิสระทุกขั้นตอนปราศจากการแทรกแซงดังนั้นถ้าหากพนักงานถ้าหากงานสอบสวนยังอยู่ในสังกัดของสำนักงานตำรวจแห่งชาติต่อไป พนักงานสอบสวนจะไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นอิสระตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญครับอย่างไรก็ตามท่านก็หวังว่าสภาปฏิรูปแห่งชาติก็จะดำเนินการนะครับปฏิรูประบบงานสอบสวนคดีอาญาของประเทศให้เป็นไปตามมาตรฐานสากลและเท่าเทียมกับประเทศต่างๆเพื่อให้ประชาชนได้รับความเป็นธรรมทางกฎหมายและได้รับสิทธิขั้นพื้นฐานตามที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ